สวัสดีครับ ขายตัวดีกว่า มีใครอยากซื้อตั๋วปะ มีใครอยากซื้อตั๋ววันนี้บ้าง ฟินแห้งกับลงมาไหนนี่ เขาก็บอกว่าเขานี่เป็นแนวออกงานแต่มือเนี่ย
ได้ไหมนะวันนี้
เออ คิดถามมันอยู่ดิ มันขึ้นลงไงไหม
มัน
มันอันนี้ไหมล่ะมันโอเคไหมล่ะ เราได้ดูอะไรไหมล่ะ
ไม่มีอะไร โอเคทุกอย่างดูแลตลอด มันเหลือแค่รถข้างล่างมันจะ
ใส่อันแท้แดงนะเอาลงหรอบอก ผมขออนุญาตขายตั๋วกลุ่มปิดงานคืนนี้แล้วกัน กลุ่มปิดงานคืนนี้ ใครจะซื้อตั๋วครับ
มันคือแบบว่า
สีผมใหม่โอเคไหมทุกคน หน้าผม
ก็จะไม่ได้
ขายตัวดีกว่า ซื้อบัตรกลุ่มปิดหน่อยเด้อทุกคน รอในแบบของเรา ผมว่าผมสีนี้มันขับผิวอยู่นะทุกคน บอสบิ๊กส่งลิงก์จ้า มุมนี้เห็นหนวด อันนี้คือหน้าสดๆเลยทุกคน วันนี้ EP 76นี่หว่า
ครับ ถามว่ารถมาส่ง
แต่ว่าของอยู่คันนั้นใช่ไหม เสื้อผ้าหนาแพร่
โตเกียว ผมกำลังกลับครับพี่ผมจะเดินทางไป
แต่ว่าต้องเอาของลงในบัส ยาดม
ครับผม
ขึ้นบ้านใหม่ชวน FC หน่อยนะลูกแม่อยากไปได้ครับแม่
ก่อนนะ
ผมชวนแน่นอน ขึ้นบ้านใหม่ผมชวน FC แน่นอน
นี่ครับ วันนี้นะเราไปกลับใช่ไหมเพราะที่เหลือชุดเดียวใช่ไหม ในภูมิกลับมาก็
ไปกลับจ้ะ พรุ่งนี้อำเภออะไร
พรุ่งนี้คอนสาม
ไกลปะ
ข้ามชุมแพ
ชั่วโมงกว่า
เลยชุมแพแล้วก่อน
ก็ไม่ไกลไม่ไกล มันมีไปขายกันด้วย ส่วนก่อนน่าจะไปไหนโคราช
โคราชเนี่ยเข้าไปใส่เขาติดไปครับ ส่วนไประยองที่กับ
แม่ได้รับยาดมแล้วส่งไวมากกรุงเทพ ยาดมเข้าอีกทีวันไหน ปีหน้านะครับ
ไปแบบเมษา
ช่วงนี้เน้นขายครีม เพราะยาดมหมดแล้ว
เดี๋ยวเขาเอารถมาส่งนะแล้วเราค่อยรอเอาส่งรถไปรับ
กูยายแม่มึงตีมึงอะไรผู้ใหญ่กูนี่ผู้น้อย
ที่เราจะเอาไปหมด
ถ่วงเข้าตัวหนาเบื้องหลังน้องมึงนี่เนาะ
กับผู้ใหญ่ยีเรียนนะ
นี่ไง ของกูเลยเสียวนี่น่ะ
ไลฟ์ได้ไลฟ์
ไม่วันนี้จะคอฟฟี่แม่มัด ใช่ รังห้าน พกอะไรเนี่ยแม่เดี๋ยวลาแกมีการไหม
การน้ำร้อน
เออ เห็นแกพกตลอดนะ
มันมีใครจะกิน
โอ้ยใครกินเลย
ฉันจะกิน
ไม่ยังนักตีกินได้เยอะแล้วตีกินกันมาฟังมันอยู่หมดแต่เนี่ย แล้วติดเลย
ไปกินตอนเย็นก็พรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้เช้าผมแล้วเขาจะมา เขาจะบัว
บางทีมากลางทางนะครับรถอยู่ปุ๊บมันมา
เมื่อคืนนี้เมามากทุกคนไปทำบ้านไปทำแก้วบ้านพี่เจนนี่แตกใบหนึ่ง กินใบหมดเท่าไหร่4 ขวด
จะพ้องไปอีกวันแล้ว
6 เจ้าของกินไป2 ขวด ไปกินมาพี่เจนนี่หมดใช่เหรอ4 ขวดจริงเหรอ3
สองห้าขวด สองโจซื้อมาเพิ่มสอง โยเป็นสามกินก่อนนั้นสองเป็นห้า
เนี่ยมันไปเป็นอย่าง
ไปอันไปขยับรถเขาไป รถเหลืองน่ะไปขยับไปเขาเด้อ เพื่อจอดอยู่กลาง
ก็จะขอน้ำอะไร
เออเขาวิ่งซ้ำ
จ้า เราไม่ได้จอดตรงกลางดิ
โอ้ยกำลังตกใจขึ้นมาจอด ตกใจหมด
อุ้ยเขามาอยู่แล้วเหรอ
ฮะ ไม่เขามาขายของแล้ว
แล้วบีอันรถเหลืองกูโดนสีไหม ทำไมสงสารนางอย่างเลยวะ นางคนเป็นที่จอดดีนะเออ
จริงๆมันซีหมดแล้ว
เอาไปจอดไหมล่ะ
ไปรับนะ จะไปเอาของด้วย
แล้วสอบแมวไป พร้อมไปบอกเรามา
รออยู่นี่แล้ว
บอกเรามาเลยโอ้แต่ว่าของเราตู้ตรงนี้อย่างบอก
รอรถตู้มาส่งนี่แหละ
งั้นต้องต่อก่อนเนาะ นานไหม
ไม่นานหรอกครับ15 นาทีเข้ามาเลย
เฮ้ยดีนะยังอยู่
เนี่ยนะ พอจอ
ถอยเขาไหม
เป็นจ้า
หนวดยาวแล้วบอสเหมือนอาบะ อาบะคือใคร
พี่ เข้าไปก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงหาอันนี้ก่อนใครจะออก
เอาก้าวขึ้นมารถเฉยๆ เราจะเข้าออกก่อน
เขาบีบแต่เขาบอกพี่ แรงอยู่นะ
ไล่ดาดามาก
ไม่แต่ว่าถ้าจอดตรงนี้เราขวางทาง ถ้าสมมติวันหนึ่งเข้านี่ใช่ไหม ถ้าตรงข้ามอันนี้แล้วเราจอดขวางทางอยู่ตรงนี้ ก็มี ก็บอกกันเลย
แม่เราจอดข้างเข้ามันบอ เข้ากับบัวได้หรอ ฮะยัง
ทางคนต้องรอ เราอดได้แต่ผู้ชายต้องกิน ที่เก็บตรงนี้ แต่พรุ่งนี้ออกข้ามผมก็ออก
อะไร
ใช่
รอรถตู้มาจ้า
นี่จอดเองครับ จะออกไปงาน นั่งรออยู่นี่ใช่ไหม จะเข้าผิดอยู่
เราจะเข้าฟิวที่ทาง เราอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่มเต็มท้อง
โอเคกี้กับออก
เขาไม่มีทองเราทุ่มทองให้เขาไปเลย ไม่ตัวแบบนี้
ชื่อลี
อุ้ยอะไรอ่ะ
ถุงขยะเขาลากมากิน
แล้วไม่ถูใช่ไหมนี่ มันจะมีมายัง
ยังไงเอาลงแล้ว
ทุกคนดูชุดใหม่ของเรา ชุดโชว์ใหม่นะครับ อันนี้เขาจะโชว์ใหม่ ชุดโชว์ใหม่เป็นเลิศ นี่ ตัดไว้ให้แล้ว ตัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ
มันจะเนียนก็เอาระดับ
อะไร
เราใส่นิดเดียว
เอาไปเฉพาะใส่ตาอันไหนต้องไปหอบไป รถเหลือกรถอันรถเหลือกไอ้รถดำใส่มันเนี่ย
มันจะตีเสียง
เป็นพักไม่ได้กันหรอก
แฟนนะ
รอรถตู้มาทุกคน รอในกลุ่มแล้วขอบคุณนะครับ ผมขออนุญาตเสียบขากล้องก่อน ถ้าบิ๊ก ไปทำจมูก แล้วก็เฮ็ดแล้วก็บายเฮ็ดพี่น้อง
เห็นบอลจะบอกแล้วสตาร์ทร้อยมันต้องมีมือตู้
ไม่มันโดน
ใช่
แต่
นั่นแล้ว มีชุดอะไรไหมเนี่ย
feel แบบไม่มันนี้ไม่แบบไม่ทางการ
เกียร์รอลงมาเกียร์
เอาไปจักชุดหนึ่งพ่อ วันที่ไปเอากาแฟให้หน่อยเร็ว อยู่ในอันหน้าตู้เย็นน่ะ
ครบเซตใช่ไหม
ใช่ครบเซส เพิ่งเห็นเสื้อหลุยฉันตัวนี้ กุชชี่
เป็นร้าน
เอาไปอันใหม่อันนึง แบบเพื่อแบบ อันนี้
คือเกมของอัน นั้นก็ต้อง
ใครเป็นไรเนาะงดดราม่านะครับชุดสดใสมากวันนี้ชุดสีเหลือง อันนี้ใช้ cushion ของ ผ่องได้ดี
พาพาฟิล
ไม่อันนี้คือหน้าแบบผ่องมากแล้วแบบเนียนมากบริท่าแป้งเลยมึง พอดีจ้างอีกบอ อันนี้ใช้ cushion ของ
กับใช้ครีมอะไรเดียครีมอะไร
อะไรนะเขาเรียกป้าป้าฟิล
พาฟิล
ใส่ที่ดี ชุดจินตลาใช่สองชุดนี้จะมีโชว์ใหม่แต่ว่าไม่บอกว่าโชว์ใคร เดี๋ยวจะรากมาให้ดูระหว่างรอ อันนี้โชว์บอสบิ๊ก
แต่ยังไม่ได้สุดทีนะ
อันนี้โชว์บอสบิ๊กผู้อยู่บ้านฟินแลนด์แต่ว่า โชว์ใหญ่ไม่ใช่ใส่คนเดียวนะเป็นโชว์ใหญ่ อันนี้โชว์ สี่สาวจะมีไม่ดอกรักเข้าร่วมโชว์ด้วยนะโชว์นี้ โชว์ใหม่ใครจ้างไว้บอกได้คุ้ม
แล้วก็
อันนี้เป็นโชว์บอสบิ๊กให้เดาว่าเป็นเพลงอะไร แต่ผมเล่นผมร้องไปหลายครั้งแล้วเลยร้องเล่นๆอันนี้เป็นโชว์สี่สาวที่จะมี สี่สาวเลยนักร้องหญิง แต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าคุณจูนจะมาไหม
กล้วยอันนี้สแตม
อันนี้เกี่ยวกับใครเกี่ยวกับเพลงอะไรให้นึกเอานึกง่ายนึกยากมาก ตอนนี้คือดีกว่า อาตีเราขึ้นหน้ามาเถอะอาตีเอ้ย เพื่อมาส่งบอก น้ำดื่มมีฮาลานนะครับ
ก็จะไปถ่ายรูปกัน
ตากล้องเขาไม่ว่างก็เลยเป็นพรุ่งนี้
ใช่ครับทีนี้ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนถ้าเราจะทำสีเนี่ยก็คือเอา รหัส
หน้าเลื่อมดีจังวันนี้หน้าเงาเพราะว่าใส่เสื้อสีเหลือง เอาคุณชายมาขึ้นอ่ะพี่น้องซื้อกับคนหน้าเพื่อนละ ดีอยู่ด้วย หน้าไบรท์มากเขาบอก อันนี้เบอร์03 02ใส่ทุกอย่างล่ะพี่น้องข่อยขายยังก็ใส่เบอร์ลาไปท่ายเบิ้งเลย ดีไม่ดีก็เบิ้งเอาแล้วก็ซื้อใส่ ไม่ใช่เพลงเต่างอยไม่ใช่ไม่ใช่ชุดอาจจะเหมือนเต่างอย ใส่โชว์ไหนครับบอส หลังปีใหม่แน่ๆเลยอ่ะ หลังปีใหม่ครับ ชุดเต้ยกับเอาไปแต่ชุดเต้ยกับชุดที่จะใส่คืนนี้
เดี๋ยวให้ไปพี่บิ๊กเรื่องรถบอส ฮัลโหลแม่ เสร็จแล้ว
อะไรนะตี้ ใครเป็นอะไร
สีรถเรานี่แหละ
เขาว่าไงบ้าง
เขามารับผิดชอบแล้ว
เท่าไหร่
ถ่ายรูปแบบ
ทำให้เราเองบอก
ฮะ
เขาทำให้เราเองบอก
เขาให้เราไปถามราคาก่อนว่าค่า โอเคเนี่ยเท่าไหร่เขาจะรับผิดชอบให้
3,000
แม่ตัว ของเราน่าจะหลัก หนึ่ง
เอาใส่ถุงหมื่น ต้องคันใหญ่ดิ
สีเราแบบมันเป็นแลกเกอร์นกแก้วแลกเกอร์นกแก้วมันแพงมากที่ครับที่เอคาทำมาให้
เราต้องแก้ที่ไหนที่เอคาร์หรอ
ไม่หาที่ทำแถวนี้เลย โอเค
ได้เลย โอเค ขอบคุณค่ะได้เลย เดี๋ยวคุยกับบอสอยู่บอสต้องเลย
ที่ก็มีซอกเจอถ้าเขียวไม่ได้หลืบไม่หลืบคุณนะ
เงียบก่อนนะ
ก็จะชอบเจอนี่มันจะได้หลืบคุณ ไปเจอบอกอาเจตี้ด้วย
บอลังใช่ไหม
เจอบอก
บอสเดี๋ยวนำเสนอสถานที่มีสองที่เลิศและเก๋ก็ต้องงานเรา
แม่บอลได้ที่แล้วบ้านไหน
ป้าแหม่มส่งของขวัญปีใหม่มาให้
แม่เคยกินข้าวหรือยังเขาเย็นข้าวอยู่ ที่ไปทำเงินแล้วไปกินเขา
Happy New Year จากแม่แหม่มชัยภูมิ
โอ้ไม่ได้ว่าสิ
เราวันไหนใจว่าเราทำ
มีซองเหรอ
ครับ
Happy New Year จากแม่แหม่มชัยภูมิ ของขวัญสองอย่างนะครับ
นอนบ่แม่ผม
เดี๋ยวตัวข้างๆนะ
ลุคนี้เหมาะกับผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงรุ่นไหนรุ่นข้างหลังเหรอ
ชุดนี้บ่ มาแล้วรถตู้เข้ามาแล้ว
หน้าขาวชมพูนี่สิบ้างวันนี้ ตกเหมือนว่าเงิน สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแม่ขอให้น้องบิ๊กมีแต่ความสุขคิดหรือทำสิ่งไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จแม่ขอเป็นกำลังใจให้เสมอและตลอดไปแม่แหม่มชัยภูมิขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีแม่เด้อแม่มุ่งเขาเอาตูมาจะตีไปเด้
ได้ค่ะ
ต้อง
ขายของ
หยุดใช่เอาไปเฉพาะใส่นั่นแหละ แต่ก็มีอะไรหรอก
แต่แค่ 2 วันเพราะว่า เสร็จพรุ่งนี้กลับมานี่เพราะว่าจะไปอยู่สารคาม
ใช่ ใช่จ้ะออมแอมแถวนี้เลย
ได้เลย
ขอบคุณแม่แหม่มชัยภูมินะครับอันนี้คืออะไรอยากขนมปังเหรอไทยเฮิร์บประสัน ไทยเฮิร์บ ไทยสมุนไพรใช่ไหม หวีปฏิทินตัวนี้ เขาเป็นขนม ปฏิทิน บันไดเท่
จริงกับอันนี้สมุดโน้ตหรือเปล่า
สมุดโน้ตแน่เลย นี่ไงธกส.
อ่า
น่ารักมาก ปฏิทินวันปีใหม่พา ให้บรรดาทวงท่านสุขสันต์ ไทยเฮิร์บ โอเคไปเพราะเดี๋ยวนี้ไปฟังไปตะเวนต่อห้องมือนี่เอาตะเวนเถอะ ฉันจะไปไล่สวนให้เพื่อน ขนมเอาไปฝากเด็กที่งานดีกว่า วันนี้ EP เท่าไหร่วันนี้ EP ที่76ทายของเรื่องจะไปได้ห้อง
อันนี้แม่ใครเข้าไปอยู่แบบนี้ใครรักบ่
หลัก ไปเราหาไปได้เลย อันนี้มาใช้ผสมอันนี้ใช่ไหม
บนรถตู้ อันที่มีมันงอ
งั้นเอาขึ้นไปซะมันจะเสีย นึกว่ามาแจกไปเลยล่ะ เกิดขึ้นในเมิด
บ้านอยู่ออฟฟิศเนี่ยกับบาแจกมาดู
เกิดขึ้นในเมิด แต่ของยังร่างยังแกะ
ของเจ้าของบ้านครัวออฟฟิศอยู่ กับมาแจกแจกหมดเดิน
อาแม่
นะครับ
กระตาเพื่อน
กระต้า ของ
ของเด็กเด็กน้อยมั้ง
น่าจะวายุมั้งเนี่ยเสื้อ
อันนี้ไปใส่ เอาให้อย่าเตือนดูไปดิน
ก็สองก็ได้เหมือนกันเลย
แม่เบิ้งเจ้าเบิ้งดูตี
เพราะแต่เบิ้ง
ไปว่าได้เบิ้งได้ไปทิ้นแต่ว่าข่อยได้กินอยู่ขนมนี่
ไม่ได้ไปหาหมอ
เป็นไงล่ะ
ล่มและห้องน้ำระบาดอีกวันนี้ได้ไปเอ็กซเรย์วันเสาร์นะแม่
มื่นตีเลือดงูงวย
หมื่นให้ห้องน้ำลงสีล่ม
แห้งผู้
แล้วเด็กแค่อยู่บ่เป็นอย่างไร
แม่แบบผู้เฒ่าลมแห้ง
หัวเราอาจจะนุ่งนิ่งอะไรบุ
น้องมีเอ็น
น้องมี
security เหรอ
น้องมี security ส่วนตัว
security ส่วนตัว สีฟ้าเหรอ ฟ้าก็โอ
แค่มือเนียนบอกกับเค้กตรงนั้นนะ
ได้ แต่ เอาของลงก่อนนะจ๊ะ อภินิหารของนะจ๊ะ
อะไร
อาเตี้ย มึงมาเอาของลงเด้อ อาเตี้ยไปเอาของลงเด้อ บอกกันบอสี
ไม่ออกที่เขาบอกว่ามันต้องไปหาอู่สี
เขาล้างหรือว่าทำสีใหม่
ที่เขาก็อะไรนะขัดมันเป็นเครื่องปั่นนะปั่นรอบคันนี้เป็นวันๆเลยเขาบอกมันค่อยออก มันใช้น้ำยา
มันต้องใช้น้ำยาโดยเฉพาะอ่ะพี่ครับผมน้ำยาที่แบบต้องเก็บค่าสีโดยเฉพาะเลยครับ
เราต้องเอาบินไหมตอนนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวไปหาเบิ้งวันราคามาก่อน
เพื่อไปหมอเขาเฮ็ดมากน่ะ
อยู่กรุงเทพนี้ต้องจอดรถ2 วันเลยเนี่ย
กับนันลา
เดี๋ยวโทร
งั้นกลับก่อนครับพี่
มอง
โอเคครับพี่ขอบคุณครับพี่
ไอ้อ๋อรถอันนี้ผสมรถเหรอ
เมียนคนมาส่งรถถ้างั้นก็เดี๋ยวถามอู่สีอยู่กรุงเทพที่เขาทำมา
เพื่อนบ้านอันเพื่อนเฮดสีพี่น้องก็เพื่อนรับผิดชอบไปดอกสีเพื่อนพระมองเพื่อนทำตอนไหนวะ
โครงเหล็กนี่ไงไอ้ประตูเลื่อนลงมานี่แหละที่เขาฉีดใส่ใช่ไหมแล้ว
อ๋อ เพื่อนบ้านเพื่อนนั่น
ลมมันพัด
สีสเปรย์แล้วมันลมพัดมา รถเขาก็ได้เป็น เอาไปที่เดิมเถอะแล้วให้เอาบินตามเพราะว่ามันเป็นพรีเมียมดิ มันเป็นสีอะไรนะ
สีไอ้ลัมโบกินี่
ใช่ แล้วมึงคิดว่าร้านข้างนอกมันทำมันก็มันจะเหมือนเดิมไหม
งั้นก็ขัดและเกลือเอาแก้วลงเหมือนเดิม
ให้ร้านเดินไปทำแล้วก็บิน
โทษนะ
ร้านนั้นส่งให้เขาจ่าย
เดี๋ยวโทษถามคนนี้
อันนี้แบบของต้องการบอ
เอาเลยลงมา
หมดเลยเพราะว่าของเขาหลายอย่างเลย
มันเลือกของก็ได้เนี่ย ก็ฝากเขา
วันนี้ไปพอกันที่คำปิ่งชัยภูมิ บ้านคำปิ่งบ่ เยอะอยู่นะ เอา อะไรก็ออกหมดเลยอ่ะ พี่กี่อยู่ไหนวะ ลำบากลำบนก็ทนเอาไว้ เพื่อนบ้าน เพื่อนอันนั้นตัวพี่น้องเพื่อน เฮสี
ใช่ไหม มีกันหนึ่ง
เพื่อนเฮสีแล้วเพื่อนก็เลยแบบว่า เพื่อนเฮสีเพื่อนก็เลยแบบว่า ผลมามันลอยมาโดนรถ กล้องวายุ น่าจะเป็นหมื่นอยู่นะนี่ค่าสี
เขารู้ไหมล่ะ
ตายบอ แต่ก็ต้องส่งบิลให้เขากับเขาทำ
ของอันรีวิวมาออกเป็นว่า
หลายอยู่ได้แม่ของ
เดี๋ยวแม่ค่อยนาทีเอาลงฟัง
อันนี้ซุปนะนี่
เจอแคมปิ้งอยู่บ้านหนองไทยศรีจันทร์เลิศบรรยากาศดีค่าสถานที่
ดีอ่ะ
3,000 บาท มีห้องน้ำมีไฟแต่เราอาจจะขออนุญาตใช้เสียงนิดนึง
จ้ะ
กับสั่งอาหารของเขากุ๊กกิ๊ก แม่ว่าเก๋อยู่กว่าจะไปเอารถห้องน้ำเป็นหมื่นกับ เอารถแบบไฟ
รถกล้องวายุอ่ะรถป้ายแดงก็โดนเหมือนกัน เยอะอยู่นะ
อุ้ยอ้ายขอ5 นาทีขอ5 นาทีแป๊บนึง เอาของลงรถก่อนข้ามไป มา โฟมกับอะไรเอาอะไรมาได้มาเลย เหล็กไงเหล็กขาวอ่ะ อะไร
ทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันที่งานนะครับเดี๋ยวไปที่งานต่อนะครับบ๊ายบาย
ครีมอ่ะแล้วแกช่วยขายเบสแล้วก็ขายไม่ได้นี่อายเลย
เอาผมไปขายแล้วนะ
ไม่เราช่วยฉันสิ
ไม่ผมในฐา
ไม่เราช่วยกันได้ไหม
นะที่ผมใช้มาตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่อยากอยู่คนเดียว
อ่ะให้ขายของตัวเองกันก่อนแล้วค่อย